สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่ง ที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ โอ้ย ลมวีวีแล้วแล้ว ลมมาส่งหนาว เอาหนาวมาส่งแล้วแล้ว <laughs> ก็หากไคอยู่ดอกละวะ พ่อใหญ่หวาดก็มีฟืนมีตองสุม พอได้ฝิง ยามมื้อเช้าก็ค้างน้ำชากาแฟ หมกในอีขาม หมกมันแก้ว กินฝิงซะก่อน ค่อยออกปฏิบัติการเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็คือแก้หนาวได้ หาลางคนก็แก้หนาว ออกกำลังกายวอร์มร่างกาย เทิงย่างเทิงแล่นเหยาะๆ แยะๆ ไป คือให้ร่างกายอบอุ่นนั่นแหละ การออกกำลังกายของแต่ละคน บางคนก็ถีบจักรยาน ปั่นจักรยาน ก็คือว่านั่นแหละเนาะครับ เรื่องจักรยานนี่ก็ได้ ตั้งแต่กี้กับเดี๋ยวนี้เนาะ จักรยานตั้งแต่กี้ก็บ่ซาว่าสิมีเบิดทุกครอบครัวเด้ มีเป็นบางครอบครัว จักรยานก็ได้ ครอบครัวที่ไคแน่ ครอบครัวที่สมบูรณ์เติบนั่นละ ค่อยมีได้จักรยานเนาะ พ่อใหญ่หวาดก็มีนำเพิ่นคือกันล่ะ จักรยานก็ได้ แต่ว่าก็จักรยานแก่นหล่อน <laughs> ขี่ก็ขี่ไปโรงเรียน บันไดก็เป็นบันไดเหล็ก ถีบก็ถีบยากๆ คือบันไดเหล็ก มีตั้งแต่เหล็ก ถีบก็บ่นุ่มขานุ่มตีนย้อนดอก เบาะอานมันก็เป็นเบาะไคอยู่ ไคกว่าคันอื่นอยู่ ซุมมีจักรยานคือกันนั่น คันอื่นหั่น หาลางคันนั่นเอาผ้าแพรขาวม้าเคียนเฮ็ดอานมัน ขี่ไป ของพ่อใหญ่หวาดนี่ก็เบาะดีอยู่ อานดีอยู่ แต่ว่าเบรกนั่นแม่นเกิบฟองน้ำ เอาใส่อันล้อหน้าตะเขียบหน้ามันกับตะเขียบหลัง ยามเบรกก็เหยียบเลย ตีนยัดเข้าไปมันก็อยู่เท่านั้นว่า บึ๊บ เบรกลากล้อ ขี่ไปโรงเรียนนี่ ห้วย คันฝนตกฝนลงนั่น ก็ขี้ดินก็ฟงใส่หลังแน่ ขี้ตม บางเทื่อก็ คันมันหลายๆ ก็ได้จอดลงจิ้มซะก่อน จอดลงจิ้มขี้ตมซะก่อน ค่อยไปต่อ <laughs> ค่อยบืนต่อได้เนาะครับ สำหรับจักรยานแต่กี้ก็ ห้วย สิไปทางไกลไปยามพี่ยามน้องก็จักรยานนี่แหล้ว เอาเข้าคักๆ ก็ผู้เพิ่นบ่มีก็ได้เช่ากันพู้นเด้ จักรยานก็ได้ ให้เช่าให้ยืมไปนี่แน่ ผู้ใจดีก็ให้ยืม ผู้เพิ่นอันนี้ก็ห่างกันแน่จักหน่อยก็ให้เช่า อ้าว สิให้ดอก 5 บาท 10 บาทก็ว่ากันไปเนาะครับ สำหรับจักรยานแต่กี้ บัดเดี๋ยวนี้นั่น จักรยานนั่น มันก็เป็นตาถีบตาปั่นตั๊ว จักรยานก็ได้ เฮ็ดให้ฝืดก็ได้ เฮ็ดให้ม่อนก็ได้ ขึ้นโนนก็เฮ็ดให้บ่ฝืดแฮง เฮ็ดให้ถีบง่ายๆ ปั่นง่ายๆ ก็เฮ็ดได้ สำหรับจักรยานเพิ่น เพิ่นก็พากันปั่นไปก็เซฟตี้คาร์ด หรือว่าพ่อใหญ่แก้วนี่ละ กับพี่น้องไทย พี่น้องพ่อใหญ่หวาดนี่ละ เพิ่นปั่นก็ได้ ก็เป็นทีมงานหรือว่าชมรมของเพิ่นนั่นละ เพิ่นพากันปั่น เห็นเพิ่นปั่นก็ โอ้ย ดีใจนำเพิ่น อยากปั่นนำเพิ่นอยู่ดอก พอสิบ่ได้ผิงไฟแหน่ ก็ไปหลายผู้หลายคนเนาะ พากันไปปั่นก็ได้ ก็เฮ็ดให้สุขภาพดีขึ้น ห่าลางคนก็เป็นสุขภาพบ่แข็งแรง คันไปปั่นก็ว่าดีขึ้น คือตอบรับมาว่าดี สำหรับผู้ที่ทีมงานที่เคยปั่นจักรยานเนาะครับเนาะ เคยปั่นเคยถีบมานำกัน เพิ่นก็ว่ามันดีขึ้นนั่นละ เพิ่นว่า ก็พากันปั่นไปในซอกในหลืบในภูในกอกในซอย หม่องใดก็เห็นเบิดเนาะครับ ปั่นจักรยานนี่ไปเรื่อยๆ ทางใกล้ทางไกลก็เป็นอาหารหูอาหารตาไปนำ เพลิดเพลินเจริญใจไปพร้อม ไปเห็นหม่องต่างถิ่นต่างหม่องแปลกๆ หม่องสวยหม่องงาม ก็เห็นเบิด ปั่นไปก็ม่วนยินในจิตใจเจ้าของนั่นละ ผู้ปั่นผู้ถีบก็ได้ ก็พ่อใหญ่หวาดเห็นก็อยากปั่นนำอยู่ อยากอันนี้นำอยู่ ก็เพิ่นว่าก็ซื้อจักรยานนั่นตั๊ว ว่าซั่น เพิ่นว่า อยากปั่นนำเพิ่น ก็คันสิเอาแก่นหล่อนไปปั่นนำเพิ่นก็คือสิบ่ทันเพิ่นดอกติเนาะ ก็ถามไปเบิ่งรถเพิ่นแล้วมันละแตกต่างกับรถเจ้าของให้ ก็เลยไปนำกันบ่ได้ รถเพิ่นสองคันนั่น ห้วย ว่ามันซื้อควายแม่มานเลยสองตัวพุ้นแล้วล่ะ จักรยานเพิ่นนั่นก็ได้ ก็บ่แม่นธรรมดา จักรยานก็ได้ ก็โอ้ย ก็คือว่านั่นล่ะเนาะ มันก็บ่นี่ปานใด มันก็พ่อใหญ่หวาดก็บ่ทันได้พร้อมปานใด ก็อยากเว้าเรื่องอยากก็อยากอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าก็ความพร้อมก็เฮาก็ยังบ่ทันได้มี ก็เลยบ่ทันได้ปั่นล่ะ มีแต่สอบ มีแต่แนมเพิ่นเบิ่งนั่นล่ะ ว่า เออ ปั่นไปแล้วก็อยากแก้หนาวก็ผิงไฟเอา คันมีจักรยานก็สิไปปั่นก็สิแก้หนาวได้อยู่นั่นล่ะ แต่ว่าก็ผิงไฟก็ได้คือกัน <laughs> แต่ว่ามันก็สิบ่ดีคือปั่นล่ะเนาะครับเนาะ <laughs> บ่แม่นมีตั้งแต่ผู้ชายเด้ เอฟซี ปั่นจักรยานนั่นก็ได้ ผู้สาวก็มี ก็จักแม่นเพิ่นอยู่บ้านใดเมืองใดบุ ลูกไผหลานไผบุ มาปั่นก็ได้ มีแต่ผู้จบๆ งามๆ ก็พ่อใหญ่หวาดก็มีตั้งแต่เบิ่งแล้ว โอ้ย เป็นตาสะอื้นสะออนนำเพิ่นมาปั่นก็ได้ ก็ไปเรื่อยๆ ของเพิ่นนั่นล่ะ ก็เว้ากันคุยกันไปนำทางปั่นไป โอ้ย เห็นเพิ่นปั่นก็ดีใจนำ จักแม่นผู้สาวบ้านใด จักแม่นลูกไผหลานไผ มาปั่นก็ได้เนาะ ก็เห็นเพิ่นคราวเดียวหนึ่งดอกละว่า เพิ่นก็กายไป <laughs> โดนเติบอีก 4 มื้อ 5 มื้อก็มาเห็นเพิ่นอีกอยู่หม่องอื่นอีกก็ ห้วย แสดงว่าเพิ่นไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ เพิ่นก็จั่งเห็นกันดู <laughs> เห็นพ่อใหญ่หวาด <laughs> เอฟซีผู้ลางคนก็สิว่า ห้วย พ่อใหญ่หวาดบ่แม่นเห็นผู้สาวปั่นจักรยานนี่บ่ จั่งอยากซื้อจักรยานมาปั่นนำเพิ่น อ้าว ก็สิมีส่วนแหน่อยู่ ก็บอกบ่ถืกแหละหวา แต่ว่าก็เพื่อสุขภาพก็เนาะ รักษาสุขภาพเจ้าของนั่นละ อันหนึ่งก็ได้ สุขภาพดีเฮ็ดหยังก็ดีเบิดนั่นล่ะ คันเฮาแข็งแรง <laughs> บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐคือว่านั่นล่ะ พ่อใหญ่หวาดก็เว้าพื้นใจน่ะ มันอยากอยู่นั่นแหล้ว แต่ว่าก็คือว่านั่นละ คันมีโอกาสหน้าบุญฮอดบุญถึง ผีบ่ฆ่าม้าบ่เหยียบ ก็สิได้ปั่นได้ถีบนำลูกนำหลานอยู่ดอกติ พ่อใหญ่หวาดก็ได้ <laughs> ถึงแม้นบ่ได้ร่วมปั่นร่วมถีบนำนั่น พ่อใหญ่หวาดก็เอาใจซอยอยู่เด้อ ก็ขอให้ทีมงานของเซฟทีคัท หรือว่าทีมปั่นทุกๆ คนนั่นละ ก็ให้ตลอดปลอดภัย อย่ามีอันตรายมาใกล้มาฮอดมาถึง ก็ให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คนนั่นละ ก็พ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขออวยลงส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ จะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ คนสวยของพี่จึงคิดจะมีรักใหม่ ไปนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ Made in Japan